อ่ะเมื่อการดำรงคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์ในภาวะเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างการเมืองปัจจุบันน่ะ เราจึงมองเห็นว่ามันกลายเป็นการสร้างสร้างความแตกแยกทางการเมืองมากกว่านะ เพราะอะไรนะกว่าที่จะ กว่าที่เราจะสร้างความสามัคคีทางการเมืองได้เนี่ยด้วยภาวะของการบริหารอำนาจนะในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่เนี่ย เราจึงไม่อาจมีรัฐบาลใดก็ตามนะ ที่มีที่มีเสถียรภาพได้เลยเขาต้องการรัฐบาลที่มีความอ่อนแออย่างไอ้ตู่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ เอาไอ้พวกที่ไม่เป็นสับปะรดหมาแดกไอ้ไอ้สัตว์ป้อมอย่างเงี้ยไอ้ป้อมนาฬิกาผีอย่างเงี้ย ไอ้ป๊อกเนี่ยนั่งมหาดไทยอย่างเงี้ย พวกมันเป็นทหารนะพี่น้องนะมันจึงเอาคนไม่มีคุณภาพเอาอย่างไอ้ธรรมนัสเนี่ยมาอย่างเงี้ยแต่ละตัวนะนะ รวมตลอดทั้งไม่อาจจะมีการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยและพัฒนา ระบบพรรคการเมืองให้เข้มแข็งนะ เพื่อเป็นฐานของรัฐบาลที่มีเสถียรภาพอะพี่น้อง ด้วยเช่นกันเลยนะซึ่งอ่ะ ล่าสุดนะยกตัวอย่างอีกแล้วนะระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะยุคทักกี้นะฮะ โทนี่อีกแล้วนะฮะแม้จะเกิดระบบพรรคการเมืองที่เข้มแข็งนะอันนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วนะแต่ มีมีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งและมีรัฐบาลที่เข้มแข็งในการแก้ปัญหาของประเทศ ปกติแล้วก็ตามนะช่วงนั้นนะมันอันนั้นมองกันออกนะชัดเจนนะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวที่อยู่จนครบสมัยนะฮะอืมนะฮะ แต่มันก็ถูกอำนาจของกลุ่มขุนนางขุนนางข้าราชการสำนักราชวังทำการก่อกวนนะและยึดอำนาจ ไปในที่สุดนะ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะ พร้อมทั้งยุบพรรคการเมืองและตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารพรรคนะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะซึ่งเท่ากับว่านะไอ้กลุ่มขุนนางไอ้ราชสำนักนะ ทำลายกระบวนการเติบโตของกลุ่มพลเรือนที่เข้มแข็งนะ พวกมันเกรงว่ามันจะ คุมไม่ได้นะ นะ เกรงว่าจะคุมพรรคการเมืองใน ได้นะเพราะอดีตนั้นราชสำนักเหมือนที่เราคุยกันอาทิตย์ก่อนนะไอ้พวกนี้คอยจะคุมการเมืองมาตลอดนะดังนั้นการบริหารที่ถูก เขาเรียกว่าอะไรถูกจำกัด การบริหารที่มีข้อจำกัดของทุกรัฐบาลนั้นนะมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านะแท้จริงแล้วนะ รัฐบาลทุกรัฐบาลนะไม่มีอำนาจที่แท้จริงในการบริหารประเทศชาติเลยนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในภาวะวิกฤตที่มีความขัดแย้งทางความคิดนะและทางผลประโยชน์ของกลุ่มคนนั่นนะโอ้โหนี่แน่นอนนะฮะ เราจึงเห็นรูปธรรมที่เป็นจริงว่า หากเกิดการรวมตัวของฝูงชนนะประท้วงรัฐบาลเมื่อใดแล้วก็ มันก็จะเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงการพังทลายของรัฐบาลนั้นทันทีนะฮะก็ก็ก็ไม่แน่นะยกเว้นว่าที่มาของรัฐบาลนั้นมันเป็นของใครใครอยู่เบื้องหลังถ้าเป็นรัฐบาลของกษัตริย์อย่างที่ไอ้ประยุทธ์เนี่ย อันนี้ชัดเจนนะ ทำไมถึงพูดได้เต็มปากเต็มคำของไอ้ยุทธไอ้ประยุทธ์ว่าพวกมันมาอ่าคือรัฐบาลของกษัตริย์มาจากมาโดยกษัตริย์นะฮะ ว่าไง ยึดอำนาจมาวันแรกอะในหลวงให้อำนาจผมมาไอ้ไอ้ศัตรูมันบอกนะ กลางรัฐสภานะ ใครจะมาหาหลักฐานล่ะอาชีพหายนะ แล้วก็ ออกกฎหมายออกกติการัฐธรรมนูญบ้าๆบอๆเอื้อให้ตัวเองได้มีโอกาสในชัยชนะตั้งสองร้อยห้าสิบสวเพื่อที่จะให้เลือกไอ้คนของกษัตริย์กลับมาเป็นนายกอีก โดยรัฐบาลไม่มีอำนาจที่จะจัดการทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะแม้จะมีตัวบทกฎหมายบัญญัติไว้เช่นนะนะไว้ชัดเจนนะเออว่าการยึดอำนาจมันผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นนะกษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่นะทุกรัฐบาลก็ไม่อาจจะใช้กลไกของทางราชการทหารตำรวจเข้าจัดการได้เลยแล้วมันพวกเดียวกันนะฮะเหมือนอย่างเช่นนานาอารยประเทศอย่างเงี้ยนะที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแท้จริงเนี่ยนะ ซึ่งทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ก็เพราะความจริงนะทหารตำรวจอ่ะมันไม่ได้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลหากแต่เป็นเป็นเครื่องมือและกลไกของสถาบันกษัตริย์นะ นะเหมือนที่อีเปรมนั่นแหละมันพูดตลอดเวลานะ ไอ้จ็อกกี้จ็อกกี้เจ้าของคอกม้าเหี้ยอะไรของมันนะฮะเออนะซึ่ง ในอดีตมันก็พิสูจน์มาแล้วว่า แม้รัฐบาลจากทหารอาชีพซึ่งเปรียบเสมือนว่ากันว่าเป็นจ็อกกี้ว่าก็ไม่อาจ ก็ไม่อาจบังคับบัญชามานั้นได้เช่น ช่วงอาจจะเป็น ทหารของเขาเรียกว่ารัฐบาลของทหารอย่างเงี้ยอย่างทุกวันนี้ก็รัฐบาลของทหารไอ้พวกเจ้าของคอกม้าเจ้าของจ็อกกี้ก็ไม่ต้องแสดงอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าอยู่เบื้องหลังนะคอยชักใยนะนั้นนั้นเรา ถึงไอ้พวกนี้มันคิดว่าใครที่จะมาเป็นผู้นำประเทศในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะพวกมึงไม่ต้องมีวิสัยทัศน์นะพวกมึงแค่อยู่เป็นหนังหน้าไฟนะกูสั่งอะไรเข้าไปมึงก็ไปถ่ายทอดให้ประชาชนได้รับรู้รับรู้รับรู้ดังนั้นมันก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เวลาไอ้สัตว์ตู่เนี่ย ไอ้ตู่หดแหดเนี่ยไอ้นายกหัวกลวกเนี่ยไอ้นายกกลวกเนี่ยมันจะพูดอะไร แบบหมาไม่แดกพูดแบบไม่มีวิสัยทัศน์เพราะว่ามันไม่ได้คิดนะนโยบายโปรเจกต์ต่างๆมันไม่ได้คิดแม้แต่ข้อเดียวเรื่องเดียวนะไอ้พวกข้างหลัง back up รัฐบาลของกษัตริย์เนี่ยมันคิดมาเองหมดมันมีทีมเวิร์กของมันนะมันมีทีม mastermind ของมัน อืม นะ นะ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เมื่อมีเหตุการณ์นะไม่ว่าจะเป็นการจลาจลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะที่กลุ่มพันธมิตร หรือกลุ่มแปะลิ้มนะ กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับพูดอย่างนั้นดีกว่าทำการยึดทำเนียบยึดสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ยึดอะไรอ่ะยึดสนามบินนะเพียงเพื่อขับไล่ขับไล่นายกนะ สมัครสมชายนะ นะแต่รัฐบาลยุคนั้นก็เป็น ก็ไม่กล้านะ ไม่กล้าที่จะขัดขวาง ม็อบพวกนั้นนะเพราะรู้นะว่าม็อบนั้นมันมาจากไหน <laughs> ม็อบของใครนะใครอยู่เบื้องหลังม็อบนั้น อันนี้มันเป็นหลักฐานชัดเจนนะ ผ้าพันคอฟ้าน้ำดื่มพระราชทานของไอ้แปะลิ้มมันนั่นแหละใครอยู่เบื้องหลังม็อบนี้อันนี้เราก็กล่าวกันอาทิตย์แล้วว่า ผู้ที่สร้างความวุ่นวายต้องการจะให้ประสงค์บ้านเมืองมันวุ่นวายก็ใครที่อยู่เบื้องหลังเวลาประชาชนทะเลาะกันหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะไอ้พวกเคี้ยเนี่ยมันกลัวสาความสามัคคีของประชาชนนะ ถ้าประชาชนสามัคคีกันได้เมื่อไหร่แล้วก็มองทุกอย่างเป็นเป้าเดียวกันก็คือมึงไอ้สถาบันกษัตริย์มึงต่างหากคือศูนย์รวมแห่งความขัดแย้งมึงต่างหากคือศูนย์ศูนย์รวมแห่งความแตกแตกแยกนะฮะพี่น้อง ก็นะฮะพี่น้องเราก็มาพูดถึงความพยายามนะความพยายามของ สถาบันกษัตริย์นะที่ที่พยายามจะสร้างความแตกแยกโดยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอทำให้ประชาชนอ่อนแอ บีบให้จนจนแล้วแจกบีบให้เจ็บปวดแล้วก็คอยมาแจกยาให้เห็นความทุเรศทุลังของ ประชาชนนะฮะ ทุกวิถีทางที่มันมาจะทำเพื่ออะไรคนจะได้ไป หาตัวช่วยไง นะโอ้พระองค์มาโปรดแล้วเดี๋ยวจะมาแจกยาเดี๋ยวจะมาแจกนั่นเดี๋ยวจะมาแจกนี่ไอสัตว์ตัวแล้วตั้งแต่มันมาเป็นรัฐบาลมามีแต่กู้มาแจกแจกแจกอะไรที่ก็คือการพยายามทำลายนะความพยายามทำลายนะ พรรคการเมืองให้อ่อนแอพรรคการเมืองก็คือตัวแทนของประชาชน เมื่อพรรคการเมืองอ่อนแอ ประชาชนก็ต้องอ่อนแอ เออ นะ นะเออ เมื่อประชาชนอ่อนแอแล้วยังไงก็เกิดการระแวงซึ่งกันและกัน มึงอย่างนั้นหรือเปล่ามันอย่างนี้หรือเปล่ากูรักเจ้ามากกว่ามึงมึงรักเจ้ามากกว่ามึงนะเออนะอืม มันก็จึงมี ความพยายามเนี่ยจะสร้าง กระบอกเสียงต่างๆอย่างยุคสนธิสนธิลิ้มก็ป่ะสนธิลิ้มเนี่ยก็มีการสร้างกระบอกเสียงเพื่อปลุก ระดมทางความคิด สมัยก่อนอาจจะใช้วิทยุยานเกราะนะแต่ยุคพัฒนามาหน่อยยุคสมมติไอ้สนธิลิ้มอย่างเงี้ยมันก็ใช้ เอ เอส ที วี ใช่ป่ะปลุกระดมคนในช่วงนั้นเออเออต่างๆนานา ทุกวันนี้ก็ยังมีเป็นบูสกงบูสกาย ขณะเดียวกันพวกมันก็กล่าวหาว่าช่องเราเป็นช่องยุยงปลุกปั่นบ้างเป็นช่องคอมมิวนิสต์บ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะเออประชาชนทุกคนก็เช่นกันนะ นะนะ เราก็โดนมาตลอดนะให้รักในหลวงรักอย่างนั้นรักอย่างนี้แต่ก็โคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่เคยสนใจใยดีนะ มันไม่เคยรักเราจริงถ้ามันรักเราจริงนะมันจะส่งไอ้ทหารส้นตีนมาทำเหี้ยอะไรถามจริงนะ บ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีการบังคับใช้กฎหมายที่ถูกต้องตรงไปตรงมาแล้ว ไม่ยอมทำตามแต่กลับส่งคนของตัวเองเข้ามาแบบเนี้ย แล้วจะให้ประชาชนคิดยังไงอะไรไม่ว่าไอ้สันดานโคตรพ่อโคตรแม่มึงเสือกมีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองคอยปิดปากนะ ใครๆก็ไม่สามารถจะพูดได้ว่าราชสำนักอยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจไม่มีใครกล้าพูดไงพูดก็โดนหนึ่งหนึ่งสองทั้งสองครั้งเลยไม่ว่าจะสี่เก้าหรือห้าเจ็ดนะฮะ สี่เก้าโคตรพ่อโคตรแม่มันกลัวคนจะไม่รู้ว่าราชสำนักอยู่เบื้องหลังการยึดอำนาจทักษิณเปิดแม่งเพลงราชนิพนธ์ทั้งวันไอชิบหายนะฮะ เออ กลัวคนไม่รู้แล้วไงนะหรือ ยังไงก็แล้วแต่ถึงรู้ มึงจะทำอะไรกูนี่ก็คือระบบคิดของพวกมันที่เราจะต้องเอามา แหกอกนะมึงมันศูนย์รวมแห่งความขัดแย้งจริงๆนะ ทำทุกวิธีทางที่จะทำให้กระทั่งจะให้นักการเมืองขัดแย้งกับประชาชนโดยอะไรก็โดยการออกกติกาบ้าๆบอๆคนเหี้ยอะไรไม่รู้ออกกติกาให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคหวาดระแวงซึ่งกันทะเลาะกันนี่ไงมึงเสนอมึงไม่เสนออ่าประเด็นสถาบันกษัตริย์กูเสนอเนี่ยมึงกราบ นี่ไง มันก็พยายามจะทำให้เราหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ตรงนี้ก็ต้องขอ ความร่วมมือร่วมใจกับ เอฟ ซี พรรคการเมืองและบรรดาสสต้องทำความเข้าใจกันให้ดีๆนะ เรานะอย่าไปงับเหยื่อเขานะอย่าไปงับเขา อย่าวันก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรีเดมจริงหรือรีเดมปลอมที่พยายามจะตัดต่อภาพนะแล้วก็บอกว่าแมวกลงแมวกราบอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความพยายามที่จะเสื่อมให้เกิดความแตกแยกนี่ไงพรรคมึงอ่ะกราบมากพรรค แต่พรรคกูกราบ ถึงอากราบคนละท่านั่นแหละแต่ก็ไม่ยอมมาพูด เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดถึงบริบทนี้ต่างหากว่าเวลามีคุณ อย่า double standard ในการจะวิพากษ์นะถ้าจะว่ากราบมันก็กราบกันหมดอากราบกันเบิดนั่นแหละนะฮะแต่ส่วนไอ้จะลับหลังจะนินทงนินทามันก็ไม่ว่ากันใครๆก็นินทากันนะไอ้ประยุทธ์ก็นินทานะ ต่อให้มึงมาจากเจ้าเถอะ อย่างน้อยนะ มันก็ต้องคิดแล้ววะ ในหลวงไม่น่าทำตัวอย่างนี้เลยกูแล้วทำงานอึดอัดชิบหาย <laughs> มันก็คิดใครจะไปรู้ใครจะไปกล้าบ่นดังไงฮะแม่งนั่นแหละพญามัจจุราชตัวจริงของมันท้ายท้ายที่สุดนะ ผมก็คิดว่านะ อาจจะมีนะทหาร ผู้รักประชาธิปไตยชั้นผู้สั่งการพี่ที่สามารถสั่งการกองกำลังได้นะ ถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะมาจัดระเบียบประเทศเนี่ยไปด้วยกันนะมาอยู่ฝั่งประชาชน นะ อยู่ฝั่งประชาชนนะ อันนี้ พี่น้องก็ไม่ต้องไปต่อเยอะไม่เออไม่ต้องไปต่อยอดกันเยอะนะเอาแค่แค่นี้ก็พอนะก็รีเดมก็จริงแหละเขาเด็กเขายังคิดน้อยไปเรื่องตัดต่อภาพตัดต่อภาพไม่ได้มีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่า อย่าไป ได้เที่ยวด่าคนอื่นว่ากราบมากหรือไม่กราบมากอะไรทำนองเนี้ยอย่าไปได้คิดแบบนั้นเลยนะเพราะว่าภายใต้เงื่อนไขในระบบระบอบของมันนะแล้วใครไม่กราบได้เลยถามจริงๆมันก็ไม่ทำไม่ได้แหละขนาดไป ถวายสัตย์ เพื่อเข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกราบชนิดหนึ่งนะฮะ ถือว่าก็เป็นการกราบชนิดหนึ่งการเคารพนบนอบสยบยอมนะนะไม่มีสถาบันก็ไม่มีสภาแห่งนี้นี่ก็คือพยายามมันจะสื่อออกมาแบบนี้นะฮะ ใครไม่กราบได้เหรอ ดังนั้นการ จะมาทำอะไรแบบเนี้ย มันก็ก็ ก็ให้มีมาตรฐานหน่อยนะอันนี้ไม่ได้คือ ถ้าคุณพยายามจะสื่อแบบเนี้ย ผมก็ต้องมองว่า มันเป็นการเสี่ยมไงเสี่ยมให้ เอฟ ซี ทะเลาะกัน ซึ่งมันไม่โอเคนะมันไปเข้าทางเขานะฮะอืมมันไปเข้าทางเขาอืม ถ้าทหารไทยมาอยู่ฝั่งประชาชนประเทศจะมั่นคงเหมือนอเมริกาก็แน่นอนฮะอเมริกาทหารก็กินภาษาภาษีประชาชน นะอเมริกาทหารก็ต้องฟังคำสั่งกลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมก็ ชั้นคำสั่งแน่นอนนะแต่บ้านเราเนี่ยไอ้เหี้ยกลายเป็นว่า เจ้าของทหารคือกษัตริย์เท่านั้นอย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไงล่ะมีมีมีเมื่อมีการโยกย้ายนายทหารต่างๆนานาไอ้พวกทหารนี่แหละนะมันจะวิ่งเข้าหาวังทันทีนะเพื่อใช้อะไรให้พวกวังเนี่ยกดดันมายังฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นฝั่งนักการเมืองการเมืองเนี่ยอย่ามาย้ายโยมของฉันนะอย่านะนี่เป็นคนของฉันเนี่ยมันก็มีเป็นอย่างเงี้ยแล้วทหารมันจะฟังใครล่ะมันก็ไม่ฟังนักการเมืองไงมันไปฟังไอ้พวกราชสำนักหมดอ่ะ แล้วแบบนี้มันจะปกครองกันยังไงล่ะ ปกครองก็ไม่ได้ทุกยุคทุกสมัยทหารมีอำนาจเหนือรัฐบาลทุกรัฐบาล มีแต่ประเทศส้นตีนที่เนี่ยนะฮะที่สามารถออกมาทหารออกมายึดอำนาจผู้นำสูงสุดได้ โดยไม่ผิด ตรงนี้ต่างหากคนที่เพิ่งเข้ามาหรือตาสว่างมาใหม่ท่านต้องตกผลึกตรงนี้นะไอ้ที่เป็นข้อสำคัญมากๆนะประเทศเชี่ยอะไรวะยึดอำนาจแล้วไม่ผิดยึดอำนาจแล้วไม่โดนประชาชนออกมาต่อต้าน นะ อเมริกาเขาถึงก็ออกกฎหมายให้ประชาชนพกปืนได้ทหารมีไอ้หน้าไหนออกมายึดอำนาจประชาชนให้เอาปืนยิงแม่งเลยนะฮะ เขายุคนขนาดนั้นนะฮะ เพื่อปกป้องอธิปไตยของตัวเองอ่ะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่เราเลือกผู้แทนของเราไปนี่ก็คือการปกป้องอธิปไตยปกป้องอำนาจของเราแล้วเพราะว่าอำนาจเป็นของประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของเราเข้าไปบริหารงาน นะ ตามที่ได้ เสนอเป็นนโยบายไว้ เมื่อนโยบายนั้นมันถูกตาถูกใจประชาชนประชาชนชอบใจมันก็ดีไง จะเป็นใครจะบอกว่าประชานิยมนิยมอะไรก็ว่าไปแหละไม่ว่ากันนะซึ่งกษัตริย์มันก็ใช้ความเป็นประชานิยมนี้แตกต่างกันตรงไหนนะฮะ แต่ไอ้กษัตริย์มันทำโครงการประชานิยมมันทำเพื่อตัวมันเพื่อโปรปากันดาตัวเองโปรปากันดาสถาบันกษัตริย์แต่นักการเมืองทำเพื่ออะไรเพื่อ สร้างสิ่งที่ประชาชนเขาต้องการประชาชนเขาลงพื้นที่เขารู้ประชาชาวบ้านต้องการอะไรแต่ไอ้กษัตริย์ส้นตีนราชสำนักส้นตีนมันไม่ยอมนะครับพี่น้อง มันไม่ยอม ก็เลยต้องสร้างตัวละครนู่นนี่นั่นมาออกมาขับออกมาไล่ออกมาสร้างออกมาเต้าข่าวมันมันมีสื่อในมือหมดเนี่ยสื่อกระแสหลักมันก็เต้นเล่นตาม สำนักราชวังอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ไอปีนะเออไม่ใช่ไอปีไอแป้งนะอดีตนะแป้งมาลกุลเนี่ยคุมช่องห้านะช่องห้าก็เป็นแม่ข่ายทีวีพูลนะสามห้าเจ็ดเก้า เพื่อที่อะไรนำเสนอแต่สื่อที่ราชสำนักต้องการจะสื่อไปยังประชาชน นะฮะ พี่น้องก็ต้อง ตกผลึกกันให้ดีๆนะฮะ แน่นอนนะโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่น้องที่เปรียบเทียบว่า เวลาเราจะเปรียบเทียบอะไรเราเราควรจะเปรียบเทียบกับประเทศที่มันมีมาตรฐานกว่าเรานะแล้วเขาเขา พัฒนามากกว่าเราเวลาเราอย่าไปเปรียบเทียบกับประเทศที่มันด้อยกว่าเราเช่นว่าพม่งพม่าประเทศเพื่อนบ้านอะไรต่างๆนะฮะ ถึงเราจะยึดอำนาจแต่เราก็ยังดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่เรามีสถาบันกษัตริย์มันยังคิดไปกันอย่างนี้อยู่เลยนะถ้าจะให้ประเทศเจริญเราต้องพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาได้ยังไงล่ะเทคโนโลยีไอชิบหาย ภูมิพลแม่งเก่งอยู่คนเดียวจะพัฒนาได้ไงเทคโนโลยีใครจะมาเก่งนั่นทำนั่นทำนี่มึงต้องไปเป็นโครงการพระราชดำริหมดไอ้ห่าทำได้ไงพัฒนายังไง มันต้องพัฒนาคนก่อนคนจะพัฒนาก็อยู่ที่ระบอบตราบใดที่เป็นระบอบไอ้กษัตริย์เสงเคงกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมายอย่างนี้ราชสำนักอยู่เหนือกฎหมายกลุ่มคนรายล้อมสถาบันกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมายนะมึงจะไม่พัฒนาได้หรอกนะคุณภาพชีวิตประชาชนจะถูกช่วงชิงไปจากไอ้พวกกลุ่มอีลีทนะ จะพัฒนาได้ยังไงมันประเทศมันไม่ยอมให้พัฒนา ถ้าไม่มีกษัตริย์มันดึงแข้งดึงขาไว้ประเทศจะไปจะไปไปข้างหน้ามึงก็มาสั่งยึดอำนาจจะไปจะไปข้างหน้า วนอยู่ในอ่างแบบนี้มันจะพัฒนาไปได้ยังไงเทคโนโลยีจะพัฒนาได้ยังไงนานาชาติก็ไม่ยอมรับพัฒนาแล้วมึงจะไปขายให้ใคร ฮะประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยไปขายให้ใคร พัฒนายังไงเนี่ย ระบบระบอบมันยังไม่ได้ถูกพัฒนาเลยนะคุณภาพชีวิตประชากรไม่สามารถพัฒนาได้นะ ประชาชนถูกทำให้อ่อนแอตลอดเวลาพรรคการเมืองถูกทำให้อ่อนแอตลอดเวลาเวลาเขาไปค้าไปขายกันต่างประเทศน่ะ ใครไปค้าไปขายถ้าไม่ใช่พวกรัฐมนตรีอ่ะไอ้พวกราชสำนักมันเคยไปค้าไปขายอะไรกับต่างประเทศไหมนอกจากพวกมูลจะขนเงินภาษีของประชาชนไปลงทุนต่างประเทศ ไม่ใช่ไอ้พวกเจ้าเหี้ยๆพวกนี้เหรอ ไอ้สัตว์เดรัจฉานพวกนี้เวลามันกอบมันโกยโกยจากประเทศไปลงทุนต่างประเทศนะ แต่เวลามียึดอำนาจทีประชาชนตายก่อนจนก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจประชาชนตายก่อนไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ได้ดีตลอดมันไม่เคยเสียหายจากการยึดอำนาจมันไม่เคยเสียหายอะไรเลยนะแต่พี่น้อง นะที่ทำกิจการเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าส่งออกนู่นนี่นั่นนะต่างชาติเขาไม่ทำมาค้าขายกับประเทศไทยเพราะอะไรบ้านเราเมืองเรามันยังเป็นเผด็จการอยู่ไง นะ เออ มันจะพัฒนาได้ไง ผมก็รู้อยู่นะ รู้อยู่นะว่าใครมันเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ประเทศชาติพัฒนาดูสิ เออ ขายให้จีนไงพี่ยังไม่ถึงกับขายนะก็แค่โอเคให้เช่านะมันจะมาขายขาแบบนั้นไม่ได้หรอก ถึงบอกไงเมื่อบ้านเมืองมันเข้าสู่กับร่องกับรอยเราสามารถชิงอำนาจได้มาเป็นของประชาชนนั่นนะไอ้สัญญาต่างๆเนี่ยจะถูกกลับไปเลื้อยให้หมดนะแล้วก็อ้างเลยเราจะอ้างกับศาลโลกเลยว่า รัฐบาลเผด็จการโดยกษัตริย์เนี่ย มันแอบไปทำข้อตกลงกับ เผด็จการ พรรคเดียวจีนเนี่ยไว้นะโดยที่ประชาชนส่วนใหญ่นะเขาไม่ไม่โอเคเลยแต่ประชาชนพูดไม่ได้นะเพราะพวกมันใช้กฎหมายและปืนไล่ปิดปากประชาชนไว้นะฮะ เช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีอะไรไม่โคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยเราจะต้องไปรื้อให้หมดนะพี่น้องนั้นพี่น้องไม่ต้องห่วงใครมันแก้กฎหมายอ่าให้ต่างชาติถือครองที่ดินได้ทนูนที่นี้ได้เนี่ยทีนี้ไม่เห็นไอ้พวกรักชาติออกมาพูดที่อะไรสักคำล่ะแม้ถ้าเป็นทักกี้ทำนี่พวกมึงจะเป็นจะตายร้องโอดร้องโอยคางเป็นหมาถูกน้ำร้อน เออ นะก็คนรุ่นใหม่ไม่เห็นมีใครคิดประดิษฐ์อะไรเองเลยไปประดิษฐ์ที่อะไรล่ะจุ๊บหาเจ้าแดกยังไม่มีแล้วไอ้มณีพงษ์ มึงแย่ครับประดิษฐ์ที่อะไรจะแดกยังไม่มีแล้วทุกวันเนี่ยมันต้องการสร้างให้ประชาชนจน และไม่ต้องไปใช้ความคิดอะไรพัฒนาอะไรนะอยู่ไปวันๆพอนะ แต่พวกมันข้างบนก็กอบโกยกอบโกยใครจะไปประดิษฐ์อะไรได้นะ จะประดิษฐ์อะไรได้ผมถามคุณพอจะประดิษฐ์อะไรได้สักตัวไปแข่งโอลิมปิกโอลิมปิกกลับมาคุณสังเกตไหมเวลา เรามีเด็กๆไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับโลกเราได้รางวัลมาตลอดนะทุกปี แล้วไงต่อ ไม่มีใครไปสามารถไปต่อยอดทางความคิดเขาได้เลยนะ เพราะรัฐบาลไม่ได้สนับสนุน รัฐบาลของกษัตริย์ส่งมาเนี่ยโง่ๆพวกเนี้ย มันไม่ได้สนับสนุนให้ บุคลากรของประเทศที่เก่งๆเนี่ยไปต่อยอด มันคอยแต่จะตีกินใครมีโครงการดีๆมันเอาเป็นโครงการพระราชดำริหมดแบบเนี้ย ยังไม่รู้ตัวอีกนะ เราถูกมันมัดมือมัดเท้ามาตลอดเวลานะฮะ นะปากมันก็พร่ำบอกให้ประชาชนพอเพียงพอเพียงนะแล้วใครจะไปคิดจะใครจะไปประดิษฐ์อะไรเนี่ย มันต้องให้ภูมิพลเท่านั้นเก่งที่สุดในโลกเก่งทุกเรื่อง ไม่รู้แต่เสือกขยันนะภูมิพลเนี่ยอย่างที่เขาบอกเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งไม่รู้แต่เสือกขยันทำเป็นรู้ทุกเรื่องนะฮะ มันก็เลยชิบหายมาถึงทุกวันนี้นะคนรู้จริงก็ไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือนะฮะ ประเทศส้นตีนมันเป็นแบบนี้แล้วจะทำยังไงนะคุณไปจัดระเบียบราชสำนักก็คุณจะไปจัดระเบียบอะไรนะเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวขัดขวางการพัฒนาของประเทศโดยระบอบมันก็เป็นระบอบที่ขัดขวางการพัฒนาอยู่แล้วนะไอ้ระบอบกษัตริย์เนี่ยมันเป็นมันเป็นเผด็จการโดยระบอบคุณก็รู้อยู่นะ เออ หลายๆคนนะรถบ้านกำลังจะถูกยึดงานไม่มีตกงานนี้เยอะเยอะมากนะฮะ อืม อืม ทำเหล้าขายก็โดนจับวันก่อนนะขายอะไรวะเออ ขายน้ำส้มมั้ง มีการล่อซื้อ ขายน้ำส้ม โดนจับ ขณะอีกอีกคนหนึ่งเป็นดารามั้งจุดพลุ นะ สร้าง ตอนสี่ทุ่มสร้างความตกอกตกใจจุดพลุวันเกิดอะ ประชาชนก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับโรงพักกลายเป็นว่าอ่า ไม่ว่าอะไรเพราะว่าขออนุญาตไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็สร้างความเดือดร้อนเหมือนกันแต่คนที่ถูกปรับน้ำส้มขายน้ำส้มเนี่ยถูกล่อซื้อเนี่ยโดยทำการสั่งซื้อโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยห้าร้อยขวดมั้งนะ กลายเป็นว่าไม่มีคุณภาพนู่นนี่นั่นไม่มีอนุญาตนี่จะทำมาหากินอะไรมันถึงไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะไรมันโดน เตะตัดขาโดยระบบระบอบบทอะพี่น้อง ทุกคนต่างหยิบยกความดีความพยายามไปให้สถาบันกษัตริย์หมด และใครจะมาสามารถจะมาต่อยอดเทคโนโลยีสมมติคุณสามารถ มีความคิดอะไรที่จะแยก ได้อะไรสักอย่างนึงเนี่ยคุณไม่สามารถไปรับรางวัลโนเบลได้หรอกนะเพราะว่าคุณไปติดที่สถาบันกษัตริย์นะคุณต้องเอาไปให้เจ๊ถั่วปากอ้าเป็นผู้เสนอสมมตินะคุณคิดค้นอะไรมาได้สักอย่างนึงนะนะ คุณต้องผ่านเจ๊ถั่วปากอ้านะคุณจะไปขอรางวัลโนบงโนเบลอะไรไม่ได้นะฮะ อันนี้พูดสู่กันฟัง เหมือนยุคทักษิณก็เหมือนกันนะถ้าคุณ ใช้คำว่า นโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคเฉลิมพระเกียรติเอออันนี้ก็จะรอดนะโครงการกองทุนหมู่บ้านในโครงการพระราชดำริอันนี้คุณก็จะผ่านนะฮะโครงการแท็บเล็ตเพื่อการศึกษา เฉลิมพระเกียรติ ก็ <laughs> มันก็จะรอดไงนะ ดังนั้นถ้าใครนะไม่เห็นความสำคัญของสถาบันทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะในสังคมเนี่ยฮะแต่คุณต้อง ยกย่องเชิดชูมันจนกลายเป็นปัญหาใหญ่จนถึงทุกวันนี้ทุกคนต้องอวยกษัตริย์หมดทุกคนจะมีความเห็นต่างเรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเจ้านะ มันก็ เกิดเป็นการ ลักษณะอุปทานหมู่มาตลอดพี่น้องนะ นะ อืมคุณไม่โทษนักการเมืองที่ทุจริตบ้างเลยเหรอคุณทองก็ไปจับมันติดคุกไงผมบอกคุณแล้วไง อย่ามาพูดลอยๆนะการเมืองโกงโกงก็จับมันติดคุก จบไหม แต่มึงไม่มีปัญญาจับมันติดคุกไงแล้วก็ไปยึดอำนาจเอา ไอ้กษัตริย์โกงไหมผมถามมึง ไอ้มณีพงศ์กษัตริย์โกงไหม ฮะ กษัตริย์โกงไหมเนี่ยเอาภาษีชาวบ้านไปโฆษณาหาเสียงให้ตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยได้พรรคอะไรเนี่ยไอ้วชิราลงกรณ์มันอยู่พรรคอะไรอีนุ้ยเนี่ยมันอยู่พรรคอะไร ทำไมต้องทำรูปภาพอวยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอันนี้ก็ภาษีชาวบ้านถามว่าโกงไหมนี่คอร์รัปชันเห็นเห็นอย่างเงี้ย กษัตริย์ส่งไอ้สัตว์โตมาเนี่ยโกงไหมกูถามมึง อะ ยิ่งกว่านักการเมืองอีก มึงสามารถชี้เป็นชี้ตายให้นักการเมืองได้ ใครจะได้ไปต่อใครจะได้ไม่ไปต่อไอ้พวกราชสำนักมันสามารถชี้เป็นชี้ตายนักการเมืองได้ นะ บอกหลายครั้งแล้วโกงก็จับมันเข้าคุกนะไม่ใช่ยึดอำนาจมัน ถูกไหม ไอ้ส้นตีนกูถามมึง แฟร์ๆหน่อยสิวะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องใครโกงไม่โกงเนี่ยมึงก็แฟร์ๆกับกูหน่อยที่จะมากล้าเปิดอกจะคุยกับกูหน่อยไอ้เหี้ย ไอ้กษัตริย์เหี้ยเนี่ย ไอ้ประยุทธ์มันบอกเนี่ยแหละในหลวงให้อำนาจผมมาเนี่ย โกงไหมเขาเลือกกันมาถ้าเป็นถ้าตายสามสิบสามสิบล้านเสียงเนี่ยแต่ไอ้กษัตริย์เหี้ยครอบครัวเดียวเนี่ยมาสั่งยึดอำนาจเนี่ยโกงไหม ไอ้พรรคจักรีคอร์ปอเรชั่นเนี่ยไอ้สัตว์นรกชาติหมาฮึมึงมองไม่ออกเลยยังไง ไอ้เหี้ย โคตรพ่อโคตรแม่โกงเลยการยึดอำนาจเนี่ยกูจะบอกให้มึงฟังไอ้สัตว์นรก หรือมึงจะเถียงกูเอาเหี้ยอะไรมาเถียงกูอีก ไอ้เหี้ยนะฮะน้อยแน่ก็บอกแล้วนักการเมืองโกงก็จับมันติดคุก บอกมาตลอด ทั้งที่นักการเมืองตรวจสอบได้ตลอดและยิ่งไอ้ป้อมไอ้ตัวไอ้ป๊อกไอ้เหี้ยเนี่ยห้ามตรวจสอบพวกมันเนี่ย เมื่อไม่ให้ตรวจสอบแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันโกงกูถามมึง ไอ้ชิบหายนะเพราะอะไรเพราะมึงพูดถึงเจ้าไม่ได้ไงมึงไม่มีจะปัญญาที่จะพูดถึงเจ้าไง เมื่อไม่มีปัญญาพูดถึงเจ้ากูก็มาพูดให้มึงฟังพอกูมาพูดให้มึงฟังมึงก็แบบแล้วนักการเมืองโกงล่ะไอ้เหี้ย ก็พูดได้แค่นี้ พูดได้แค่นี้ มันหน้าหมาไหมมันหน้าส้นตีนไหมมันหน้าหีไหมเนี่ยบอกบอกแล้วไง โกงก็จับมันติดคุกไม่ใช่ไปปล้นอำนาจเขา ก็หลังก็พูดว่าสถาบันกษัตริย์มันก็คือศูนย์กลางแห่งความขัดแย้งอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็มาทำให้เราได้เขาเรียกว่าได้ยกตัวอย่างได้เปรียบเทียบได้ทำให้เห็นว่า แท้ที่จริงแล้วไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันต้องการจะให้เห็นความสำคัญของพวกมัน สำคัญกว่าการเมืองทั้งๆที่การเมืองเขาเข้ามาบริหารประเทศเข้ามาเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนแล้วพวกมึงไอ้พวกราชสำนักเนี่ยมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรกูถามมึงถ้าไม่ใช่เข้ามาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพวกมึงเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินที่ลงทุนในเม็ดเงินต่างๆที่ลงทุนในนามสำนักงานทรัพย์สิน ส่วนพระมหากษัตริย์นะวันดีคืนดีมันก็มาแยกเป็นทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ ตรวจสอบเหี้ยอะไรไม่ได้ถามอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วถามมันพอเอาสมบัติของชาติที่เป็น สมบัติร่วมของแผ่นดินมาเป็นชื่อของตัวเองเนี่ยไอสัตว์นี่โกงไหมไม่ใช่เราลงกรนะฮะไอไอสัตว์ตูเนี่ย มาแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยให้ เงินทรัพย์สินของ ส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นส่วนของตัวเองเนี่ยอย่างต่ำหนึ่งล้านล้านประมาณสองล้านล้านพี่น้องมาเป็นของตัวเองเนี่ยเยอรมันเขาถึงจ้องจะหักภาษีอยู่เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเท่าไหร่เงินเป็นแสนล้านนะ เออ ไหนไม่พูดบอกมันโกงมั่ง ไอ้เหี้ยมึงไม่มีปัญญาไงมึงไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาก็หุบปากปล่อยให้พวกกูพูด อืมมีอะไรก็ไม่แย้งกัน กูก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าพวกมันต้องการให้ประชาชนอ่อนแอด้วยการเตะตัดขานักการเมือง เอามีดไปปักหลังไล่ไปปะหลังแต่ละคนแต่ละคนใครมีฤทธิ์มากมันก็เอาคดีมาเล่นงาน